สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 30 นะคะ มาค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศกันนะคะ วันนี้แม่กาวพาออกนอกบ้านเดินชมบรรยากาศกันนะคะ วันนี้เขาสามารถเปิดบ้านขายของมือสองได้นะคะ เขาเรียกวันอะไรแม่กาวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ไปค่ะ ไปเดินเล่นชมบรรยากาศเลือกซื้อของมือสองกันนะคะ ส่วนมากก็จะมีเสื้อผ้าของเล่นเด็กนะคะ ต่างๆที่เป็นของมือสองนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ช่วงดอกไม้บานนะคะ ใบไม้ผลินะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ มีแดดนะคะ แต่ก็ยังหนาวๆอยู่นะคะ ไปค่ะ ไปเดินชมเลือกซื้อของมือสองกับเด็กๆกับแม่กาวกันนะคะ ของก็สภาพดีอยู่นะคะ ของเล่นนะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นของเด็กๆที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แม่ๆก็จะเอาออกมาขายนะคะ จะขายในหมู่บ้านนี้นะคะส่วนมากก็จะเป็นของเล่นเด็กนะคะ เสื้อผ้าเด็กนะคะ ก็จะมีของที่เขาของลูกนะคะ ที่ใส่ไม่ได้แล้วเขาก็จะเอาออกมาขายเป็นมือสองนะคะ มีจักรยาน มีของเล่น มีเสื้อผ้านะคะ ไปค่ะ ไปเลือกซื้อกับแม่กาวกันนะคะ ของยังสภาพดีกันอยู่เลยนะคะค่ะ เดินชมบรรยากาศกับแม่กาวกับเด็กๆกันนะคะ ถ้าบ้านไหนเขาจะขายของมือสอง เขาก็จะเอาลูกโป่งมาแขวนไว้อยู่หน้าบ้านนะคะ ว่าบ้านหลังนั้นขายของมือสองอะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะเปิดขายแม่กาวก็ไม่แน่ใจนะคะ 2 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นหรือเปล่านะคะ เฉพาะวันนี้นะคะ วันนี้วันเดียวนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาจะขายอีกเมื่อไหร่นะคะ ของมือสองนะคะ แม่กาวก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ ว่าเขามีขายนะคะ ว่าวันนี้มีของมือสองขายนะคะ ก็เลยชวนเด็กๆออกไปเดินเล่นเลือกซื้อกันนะคะ ชมบรรยากาศด้วยนะคะ ไปค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ ดอกไม้ก็บานกำลังสวยเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ ลูกแม่กาวก็ได้ รถดับเพลิงไป1คันนะคะ <laughs> ไปค่ะ ไปเดินชมบรรยากาศรอบหมู่บ้านกับแม่กาวกับเด็กๆกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ถ้าแม่กาวพูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะแม่กาวก็พูดไม่เก่ง พูดไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ